รักแล้วน้องเอ้ย มึงใจเย็นก่อนสิวะ รักแล้วน้อง เดี๋ยวมันก็ติเดี๋ยวมันตีกูอีกเนี่ย เนี่ยแล้วมึงมึงก็มาส่งให้มันอยู่ใกล้กูนะเนี่ย แล้วแม่งแล้วมันถีบกูทำไงเนี่ย
ฟังแบบ
เฮ้ยมึงใจ
ไม่เข็ดไม่เข็ดพวกนี้ไม่เข็ดนะไม่เข็ดนะ
ไม่ไม่
เออ
เอา
มึงใจเย็นสิวะมึงใจเย็นสิวะ
ฟังแบบธรรมดาเต็มๆไหม
เอาธรรมดา
เอาธรรมดาเลยอ่ะเอาเอา
ไม่ต้องมีคำพูดอะไรเลย
แบบ feel ชนแก้วอะไร feel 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 แคมป์ feel แคมป์
เอาเอาเอาถ้าถ้าสมมติมีคนร้องถ้ามีคนร้องน้องปายขึ้นมาพี่ป๊อปยกไปครึ่งแบน
ไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหม
เมื่อคืนยังไม่สั่งเลยเนี่ย
อ่ะไม่ครึ่งแบนดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ครึ่งแบบมันโหดเกินไป
เอาสามช็อตติดติดกัน
เอาหมาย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 ถึงอะไรหมายถึงเบียร์หรือว่าไวน์หรืออะไร
เอาเป็นเหล้าครับเหล้า
ไม่ ไม่เหล้าแล้ว เอฟ ซี เขาจะมีเหรอวะเหล้ารีเจนซี่เขาไม่มีหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปการตลาดมึงหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่กินหรอกเขาเขา
เอาเหล้าไปเลย
ไม่มีใครกินเหล้าเลยเนี่ย
ไม่ถ้าเกิดเขาร้องถ้าเกิดเขาร้องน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 ้องปายใช่ไหมน้องปาย ไปเอา
มึงยับทำไมเนี่ย
ไม่นี่เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเยอะแจ้ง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 ก่อนแจ้งก่อน ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติแกจะได้กินสามสามเบรก
อ่ะ
สามสามช็อตเนาะถ้าเกิดเขาร้องว่าอะไรนะน้องน้องปายใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าปุ๊บถ้าได้ยินคำว่าน้องไปปุ๊บหยุดเลยแล้วยกเลย
อ๋อหมายถึงถ้าถ้าร้องร้องค่อยถ้าร้องค่อยๆว่าน้องปายอย่างเงี้ยล่ะแล้วเอาไหมกินไหม
เอา
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเขาร้องไหม
อ๋อเออต้องเขาร้องยังไงก็ต้องร้องว่าน้องปายใช่ไหม
ไม่ใช่รักแล้วน้องเฮ้ย
ย้ำซะเลย ย้ำซะเหลือเกินเลยดิอันนี้
มึงย้ำนะเพิ่งคิดได้
เอาไปกูอยู่ทีมมึงกูอยู่กูอยู่ทีมมึงมานี่เอาเรามานั่งดูยืนดูยืนดูเอา
โอ๊ย
ในใจพี่บ่าวอยากควงแค่น้องอยากร้องบอกน้องจังหู
ไม่มีไม่มี
น้องรู้ไหมน้องคิดถึงน้อง ก็สุดมั่งมีได้เห็นหน้าน้องอยากที่น้องบอกน้องรู้ไหม
ไม่มี ยังไม่มี
ความสุขที่ตายที่ได้เห็นหน้ามุก ความสุขมั่งมีแฮปปงแฮปปี้นั่งเยี่ยมตาปีแต่พี่มันร้อย
คนอะไรอยากฟังคนอื่นร้องว่าน้องฝ่าย
คิดถึงน้องจอยคนที่รอย รักแร้น้องเลยน้อง สวยแหละน้องเว้ย
เล่ามาเลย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 
โดนเต็ม
เออแล้วกูบอกแล้วไงกูบอกแล้วบอกกับทุกคนแล้วว่าจะทำแบบนี้ บอกแล้วไม่ไม่ฟังกันไง